ไปดูการผลักดันขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติผลักดันเครือข่ายนักวิชาการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ห้องประชุมน้ำพร้าว 2 โรงแรม CS ปัตตานี นายดนัย มู่สา อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคง เป็นประธานการประชุมร่วมกับนักวิชาการและเครือข่ายทางวิชาการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรับฟังความคิดเห็นการประกอบการทบทวนนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2565 ถึง 2567 ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
นายดนัย มู่สาอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงกล่าวถึงการผลักดันเครือข่ายนักวิชาการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อการเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยเน้นการบูรณาการด้านการข่าวและการเพิ่มขีดความสามารถในการรักษาความปลอดภัยและเสริมสร้างการยกระดับพัฒนาให้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและโอกาสทางเศรษฐกิจและความต้องการรวมทั้งแก้ปัญหาความยากจนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันผ่านระบบการศึกษาการส่งเสริมสังคมพาหุวัฒนธรรม
สำหรับการดำเนินงานของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติรับผิดชอบการจัดทำนโยบายและแผนปฏิบัติการที่ตอบสนองต่อการเตรียมรับมือป้องกันและตอบสนองภัยคุกคามด้านต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติโดยปัจจุบันรับผิดชอบการจัดทำนโยบายด้านความมั่นคงหลักเพื่อพัฒนานโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ